จุกกู้สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาวเสดอนทุกท่านเลยนะครับเมื่อคืนนะครับใครที่ได้ตามสูงแรกของเรานะครับต้องบอกว่าแตกเต็มไปเยอะอีกแล้วนะผมนำสิบไม้หลังต้องบอกว่าเข้าไปถึงเก้าไม้นะครับเต็มอิ่มกันทุกคนเลยสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในครอบครัวของเรานะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันอย่าลืมนะครับผมทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับส่วนประเด็นตัวแรกขอมองไปทางบาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์คูเซ่นนะครับในลีกบุนเดสลีกาเวลาตีหนึ่งครึ่งเรามาดูกันที่บาเยิร์นมิวนิกเป็นอีกหนึ่งทีมที่แข็งแกร่งในยุโรปเลยก็ว่าได้ยิ่งในลีกเรียกได้ว่าแข็งแกร่งเป็นอย่างมากสามเกมหลังนะครับชนะรวดและยิงรวมกันไปถึงเก้าเม็ดต้องบอกว่าตึงเปี้ยนะครับส่วนลิเวอร์คูเซ่นนะครับก็ใช่ย่อยนะไม่แพ้ใครมาติดต่อกันถึงเจ็ดเกมติดนะครับบาเยิร์นนำทีมโดยแนวรุกคนใหม่อย่างเฮอริเคนนะครับคู่กับซาเน่ต้องบอกว่าแนวรุกน่ากลัวเป็นอย่างมากเลยนะแถมเกมที่ทั้งคู่เจอกันนะครับต้องบอกว่าบ้านใครทีมนั้นชนะบ้านใครคนนั้นได้เปรียบนะครับมาเกมนี้ได้เล่นในบ้านบาเยิร์นมองว่าบาเยิร์นหนึ่งเม็ดมีแน่รอแค่เม็ดที่สองเท่านั้นเองนะครับบอลเน้นตัวที่สองขอมองไปทางลาโยบาเยกาโนนะครับเจอกับอาราเบสในบอลลาลีกาสเปนเวลาตีสองเรามาดูกันที่ลาโยนะครับฟอร์มช่วงหลังถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่สามเกมไม่ชนะเลยนะและแพ้ไปถึงสองเกมส่วนอาราเบสก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่สามเกมหลังแพ้แค่หนึ่งเกมเท่านั้นครับเรามาดูกันที่อาราเบสต้องบอกว่าเป็นเกมเยือนที่ย่ำแย่เป็นอย่างมากนะสี่เกมที่ไปเยือนล่าสุดคือแพ้ทั้งหมดนะครับไม่ชนะใครมาแปดเกมติดต่อกันนี่คือเกมเยือนนะครับยังไงผมมองว่าเกมนี้ลาโยในบ้านน่าผ่านได้แน่นอนนะครับตัวสุดท้ายมองไปทางปารีสแซงต์แชร์กแมงเจอกับนีสในบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเวลาตีสองเรามาดูกันที่ปารีสซ้อมช่วงหลังถือว่าดีขึ้นเป็นอย่างมากสามเกมหลังชนะไปถึงสองเกมส่วนนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้ย่ำแย่เท่าไหร่นะครับสามเกมหลังยังไม่แพ้เลยและเกมล่าสุดเพิ่งชนะมาด้วยนะ ด้วยฟอร์มยังคงดีอยู่สองคู่นี้ถึงเรื่องขุมกำลังจะห่างกันแต่ต้องบอกว่าปารีสไม่เคยชนะเกินสองเม็ดเลยนะครับแถมเคยแพ้ด้วยซ้ำจากสามเกมหลังผมมองว่ายังไงเกมนี้นีสพิชิตชัย แน่นอนนะครับจบไปแล้วสำหรับสามคู่เน้นๆของเรานะครับส่วนเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ต้องการมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าเราอยู่ในคอมเมนต์นะครับอย่าลืมนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ